อีฮักอย่านะคะ อีฮักอีฮักนี่ อีฮักนี่อีฮักมามึงมามึงมั่นหน้าเหรออีอ้วนอีอ้วนควายฟ้องแม่แน่มึงอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยแว่แว่แว่สู้ไม่ได้เลยสิอีบ้านนอกอีบ้านนอกมั่นหน้ามั่นหน้านาตาชาโรมานอฟนี่เอาไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีอ้วนอีอ้วนอีฮักอีบูทแบนเนอร์ว้ายใครให้มึง ulti คะ เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ว Wakanda Forever ก็คือวันนี้นะคะ warkyrie จะมาเล่น Black Panther นะคะ ตำแหน่งด้วยลิสนะคะ ก็คือเล่นฝ่าบาททีชาร่านั่นเอง ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเอาจริงๆนะ ไม่ใช่ 4 ดาวนะคะ 5 ดาวก็ว่าได้นะคะทุกคนอ่ะก่อนที่จะไปเล่นนะคะ ทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ warkyrie ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดู skill กันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง Black Panther นะคะ คลิกซ้ายนะคะจะเป็นการทำ damage อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนข่วนแมวป้าเวอร์ข่วนฉ่ำเสือดำข่วนนะคะ ทุกคนส่วนคลิกขวานะคะจะเป็นการป้าแบบนี้เลยนะคะ
Know your limit. My aim is true.
ทุก คนแล้วก็จะทำให้ศัตรูติด mark นะคะ ซึ่งการติด mark นะคะจะไป combo กับ skill shift นะคะ ทุกครั้งที่ศัตรูเนี่ยติด mark นะคะ เวลาเรา shift เราจะรี
My aim is true.
skill shift ทันทีนะคะทุกคนอ่ะหรือว่าถ้าไม่มี mark ทำ damage ได้แต่ไม่รี shift นะคะ ทุกคน
We are in the front.
อย่างนี้เลยก็คือ
Prepare yourselves.
cooldown 12 วิเลยทีเดียวนะคะไม่
I am your king now.
รี shift นั่นเองนะคะ ส่วน skill E นะคะจะเป็นการปั่นนะคะ ปั่นแบบนี้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วจะทำให้ศัตรูติด mark นะคะ ซึ่ง combo กับ skill shift เหมือนกันแบบนี้เลยนะคะทุกคน เมื่อศัตรูติด mark เมื่อไหร่ skill shift ก็ จะไหลได้เรื่อยๆนะคะทุกคน
We each must our part.
ส่วน spacebar ทำอะไรได้ก็คือปีนนะคะ แล้วก็กระโดด 2 ชั้นได้นะคะ แล้วก็จะ cooldown 2-3 วินะคะทุกคน ส่วน Ultimate Skill นะคะจะเป็นการเรียกน้องแมวหมา เป็นการเรียกเสือดำออกมาข่วนนะคะจะทำ damage กับศัตรูและจะทำให้ศัตรูติด mark
Tremble before fast!
ด้วยนะคะอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ shift ทีหนึ่งอย่างนี้เลยนะคะทุกคน
In Wakanda's name.
สามารถ combo ตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างไหลได้ เรื่อยๆนะทุกคนถ้าใครเก่งนะ
We are in the front. My aim is true.
นี่นะคะ แล้วเมื่อเราไหลได้นะคะทำ damage ได้เนี่ย เราก็จะได้โล่ด้วยนะคะทุกคน
Form fast!
ฟันเฉยๆไม่ได้โล่นะคะทุกคน แต่เราต้องทำ combo เราจะได้เลือดพิเศษมาด้วยนะคะ Team Up Activate กับ Magic นะคะ ก็คือการ warp ไปไหนก็ได้นะคะ แต่ Magic จะเป็นคนเลือกจุด warp นะคะ จะ warp อย่างนี้เลยนะคะ warp ได้อุบาทมากนะคะ ก็คือง่อยนะคะทุกคน ส่วน skill passive นะคะ เมื่อ Black Panther โดน damage แล้วเลือดน้อยนะคะ damage จะทวีคูณความแรงขึ้นนะคะทุกคน ยิงเร็วๆจ้า อย่างนี้นะคะก็คือเป็นการดูดซับพลังงานนะคะ ซึ่งทำ damage แรงมากนะคะทุกนี่มึงทำไมมึงมั่นเหรอมึงมั่นเหรอฮะมึงมั่นเหรอฮะ ประมาณนี้เลยนะคะ
Know your limits.
ตัวเรืองแสงก็คือใกล้ตายนะคะศัตรูเห็นก็คงมาไล่เลยนะคะ ไล่ฆ่าเลยนะคะ
A few moments later.
เอาละค่ะ เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะคะทุกคนteam up activate ใดๆเนาะ อ่ะสรุปไม่มีคนเล่น
The battle starts in 5,
อ่ะ
4,
ปาเตรียมพร้อมทุกคน
3, 2, 1.
ว้าย แล้วคือฉันเล่น
Don't forget,
Black Panther ไม่ เป็นจ้า
securing the mission area is your top priority.
หนู เล่นก็ยากตัวละครเนี้ยมา เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง มาค่ะไต่กำแพงไปก่อนเลยค่ะมา หาเหยื่อก่อนอีดอก คือเราเป็นตัวล้วงอ่ะทุกคนแล้วเราจะเล่นได้ไหม ตัวแม่เนี่ยจะเล่นได้ไหมเอาดีๆคุณเจ๊ เล่นไม่ได้นะคะว้ายฉันเจอเหยื่อฉันเจอเหยื่อว้ายนี่ปลาหอกนี่วีพุ่งไม่โดนออกไปก่อนออกไปก่อนอีดอกวีพุ่งไม่โดนนะ นี่แน่ ว้ายไม่โดนสักอย่างอีดอกมึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปว้ายกูหนีก่อนจ้ากูหนีแล้วจ้ากูหนีก่อนนะจ้ากูหนีก่อนนะจ้าอย่ามั่นนะจ้า กูหนีก่อนนะจ้ากูหนีก่อนนะจ้า กูหนีแล้วนะจ้าอุ้ย อีหักมาตามอะไรกูอ่ะอีดอกเอาเลือดกันจ้าเอาเลือดกันจ้า นี่กูปาหอกกูปาหอกกูปาหอก เออตายเรื่องปาหอกกูปาหอกเว้ยพุ่งไม่โดนมามึงไปไหนว้าวว้าวว้าวไปเลยอีเหี้ยอีอ้วนวายโง่เจอกูหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยขอฮิวหน่อยจ้าเจ๊ ว้ายอย่ามั่นอย่ามั่นอุ้ยอีฮักอีฮักอีฮักมั่นอะไรมึงมั่นหรอฮะ มึงมั่นอะไรคะ มึงมั่นอะไรคะนี่อย่ามั่นอี ดอกอย่ามั่น
I don't have to be center stage.
อย่ามั่นนะคะมึงอย่ามั่นนะคะ ว้ายยึดครองแบบสวยๆหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยมั่นเหรอพวกมึงมั่นเหรอมั่นเหรอนี่เจอกูพุ่งแล้วพุ่งอีก พุ่งอีกโอ๊ยไม่ตายสักตัวอีดอกขยันฮิวกันอยู่นั่นแหละอีดอกทองเอ้ย
Help get that vehicle to its destination.
เอายังไงเอายังไงกูมาแล้วโอ๊ยว้ายอีวันด้าอีวันด้าอีกระสืออีดอกทองอีแม่มดแดงอีหน้างู
Now I'm trying to make sure no
อย่ามั่นอุ้ยอีแม่มดแดงเอา
disappearing.
มึงหนีบ่อยจังวะฮะมึงหนีอะไรนะนะฮะฮะมึงหนีอะไรนักหนาฮิวหน่อยจ้าเจ๊กูเพิ่งไปฆ่าอีวันด้ามาฮิวหน่อยโอ้ยอีโลกิโอ้ยอีควายอีเหี้ยแม่มึงเล่นเถอะนะคะโลกิอะ
Ready to
มาละจ้านี่กูก็ปาหอกเลยกูก็ปาหอกเลย
By the eye of Agamotto!
กูโดนวิญญาณ
Has favored me with another chance.
มาละจ้า ยูฮู นี่แหละนี่แหละ Warkyrie มา มันยังไงมันยังไงมันยังไง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเห็นป้าทุกคนเห็นที่ชุบมันป้า นี่กูก็พุ่งไปเอาก่อนนี่ ว้ายอีฮักอีฮักหยุดอีฮักหยุดมึงยังไงอีฮักมึงจะเจอปลาหอกอุ้ยปลาไม่เข้า อีฮักอย่านะคะ อีฮักอีฮักนี่ อีฮักนี่อีฮักมามึงมามึงมั่นหน้าเหรออีอ้วนอีอ้วนอีควายฟองแม่แน่มึงอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยแว่แว่แว่สู้ไม่ได้เลยสิอีบ้านนอกอีบ้านนอกมั่นหน้ามั่นหน้านาตาชาโรมานอฟดีเอาไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีอ้วนอีอ้วนอีฮักอีบูทแบนเนอร์ว้ายใครให้มึง ulti คะใครให้มึง ulti คะใครให้มึง ulti คะอีควายโง่โง่โง่อีอ้วนจิมี่จิมี่ดำอีจิมี่ดำติ่งแนทติ่งแนทมานี่มาว้ายไม่โดนจ้าไม่โดนจ้ามึงทำอะไรของมึงมึงทำอะไรของมึงโง่โง่โง่อีควายอีควายเล่นเป็นปะนี่เล่นเป็นหรือเปล่าเล่นเป็นหรือเปล่านี่คิดว่ามึงเก่งหรอคิดว่ามึงเก่งหรออีควายโง่มึงก็โง่มึงโง่กู ulti แม่งเลยนี่มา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  นี่มึงอะไรของมึงว้ายอย่าเอาเลือดนะคะอย่าเอาเลือดกูต้องได้เลือดมึงเป็นเฮียอะไรมึงเป็นเฮียอะไรมึงตัวจิ๋วแล้วมึงตัวจิ๋วแล้วอีควายอีบูทแบนเนอร์อีบูทแบนเนอร์อีบูท นี่นะอีควายโง่มากโง่บอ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 เล่นเป็นหรือเปล่าอย่าฟ้องแม่ด้วยอีบันนอก
Vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
อ๋อเหนื่อยค่ะทุกคนเมื่อกี้คือสู้เหนื่อยมากอีดอกแบล็คแพนเตอร์คือตัวลวงแต่ไปสู้กับแทงอีดอกกูจะบ้า ไหนเอ่ยทีมดันไปถึงไหนแล้ว
Much better.
ฉันไป1-1กับหักมานะคะทุกคนกูจะบ้าค่ะทีม อีดอกทีมอะไรคะ มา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  หาเหยื่อก่อนทุกคน สนุกนะเนี่ยเล่นแบล็คแพนเตอร์เนี่ย แต่ต้องไหลให้เป็นนะอีดอกอะไรเนี่ยนี่นะ ตายตายนี่ตายตายอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยว้ายฮิวอยู่นั่นแหละอีดอกทองไม่ตายสักที
By the eye of Agamotto!
นี่เจอกูปลาเจอกูปลาหอก
They will find my claws sharper.
นี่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 มาฟัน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 นี่นี่นี่ นี่นี่นี่อีดอกมั่นอะไรมึงอะมั่นอะไรมึงมั่นอะไรฮะ มึงมั่นอะไรมึงมั่นอะไรมึงมั่นเหรอฮะวันติแม่งเลยนี่ ตายยังตายสักตัวยัง ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสองมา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 กูไหลนะคะ อีเหี้ยฮักอีควายมึงไม่เข็ดเหรอกูหนีก่อนกูหนีก่อน มึงเป็นเหี้ยอะไรอีฮัก นี่อีสัตว์ตายไปดิอีดอกทอง มึงเป็นเหี้ยอะไรคะอุ้ยจบง่ายมากอีดอกตอนนี้คือแบบ เลิศมาก อีดอกเฮล่าค่ะ25ตัวอีดอกตัดภาพไปที่ตัวล้วงค่ะสู้อยู่ข้างหลังเนาะอีดอกไม่ทำเหี้ยอะไรเลยชีวิต
The King of Asgard, at your service.
อ่ะกดไลค์ให้ค่ะทุกคนกดไลค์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 อ่ะ กดไลค์กดไลค์กดไลค์ อ่ะเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง
I'm hurt.
ไฮไลท์คืออ๋อซีนนี้เลิศอยู่เลิศอยู่ เลิศอยู่ พุงพุงฉ่ำฉ่ำพุงพุงฉ่ำฉ่ำ นี่ไงแมวอ้วนนี่แล้วก็พุ่ง แล้วก็พุงเก็บ พุงเก็บ พุงเก็บสองเลิศ นี่แหละทุกคนวิธีการเล่น
The King of Asgard,
ก็จะประมาณนี้เนาะ เอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับการเล่น Black Panther ทีชาร่านะคะก็คือค่อนข้างที่จะเล่นยากมากเมื่อกี้ก็คือไปทะเลาะกับอีฮักก็คือแบบ ศึกเสือดำ vs อีเขียวนะคะ <laughs> สู้นานมากอีดอกกี่นาทีก็ไม่รู้ละค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะข้อเสียนะคะก็คือ ping แค่นั้นเลยถ้าติดแมสแล้วชิปไปแต่ชิปยัง
ม้า
cooldown ก็แสดงว่า ping แสดงว่าไม่โดนเขานั่นแหละ ping ทุกคนรอเปิดจริงว่าจะเป็นยังไงเขาจะปรับอะไรไหมนะทุกคนเพราะว่าค่อนข้างที่จะโกงนะป่วนค่อนข้างที่จะดีเลยแต่ค่อนข้างที่จะเล่นยากมากๆนะคะคือข้อเสียคือเล่นยากสุดๆเอาละค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของ warkyrie ด้วยนะคะและเรามี live stream ด้วยนะอย่าลืมมาดูกันนะบ๊ายบายจึ๊ก บาย